คะ
ชัดเจนจ้ะ
สวัสดีบอสนะคะ ชื่นชมบอสมากเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ วันนั้นมีอยู่วันหนึ่งบีพาเคสไปแล้วบอสอธิบายแบบละเอียดมากเลยค่ะ เลยประทับใจมากสำหรับ mindset ของบีนะคะ คือบีเป็นผู้ประกอบการนะคะ เหมือนที่คนเมื่อกี้นะคะ คือทำธุรกิจหลายประการหลายอย่าง แล้วก็ที่ผ่านมาก็เปิดร้านไฟแนนซ์ร้านทำผมร้านอาหารนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจบ้านและที่ดินนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าพอเข้ามาเรียนตั้งแต่วันแรกอะค่ะสามวัน แล้วก็ พอเราฟังระบบธุรกิจของที่นี่โอ้โหแบบ ง่ายมาก คือง่ายมากคือเทียบกับธุรกิจที่เราเคยทำมา คือธุรกิจที่เราทำมาเนี่ยเราต้องรับผิดชอบทั้งหน้าร้านทั้งพนักงานในบริษัท ทั้งค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องรับผิดชอบทั้งสวัสดิการของพนักงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่พอเรามาเรียนตรงเนี้ยตอนแรกที่มาเรียนเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำกับไอคอน ก็คิดว่าจะมาเอาความรู้เนี่ยไปทำเพจของธุรกิจของตัวเองที่มีหลายอย่างนะคะ แต่พอเรียนไปเนี่ยบังเอิญว่าแบบชวนแฟนเรียนด้วย แล้วก็ลูกด้วยจะนั่งเรียนด้วยกันโอ้โหแม่บ๊อบก็สอนดี อาจารย์วินก็สอนดี อาจารย์สวยมาพูดอีกโอ้โหแบบไปเลยคืนนั้นแบบเต็มที่เลยค่ะแบบชอบมากอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้คุยกับโค้ชโค้ชบีนะคะ แล้วเราก็ตัดสินใจมาร่วมธุรกิจก็บีก็ตอนแรกบีก็เข้ามาดูระบบก่อน ยังไม่ยังไม่ตัดสินใจจะทำก็เข้ามาดูระบบสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ทำอะไรเลยนั่งดูระบบอย่างเดียวเลย เพื่อจะเข้าไปแบบไปดูว่างานเขาทำกันยังไง แล้วในที่สุดก็บีก็ตัดสินใจสมัครเป็น dealer วันที่ สิบสาม พฤษภา นะคะ พอ สิบสาม พฤษภาเริ่มสมัครเราก็ เริ่มทำงานเลยค่ะ เพราะเรารับเรารู้ว่า ธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่แบบมีระบบรองรับเราดีมาก คือพูดง่ายๆว่าการทำธุรกิจของเราตรงเนี้ยจะแบบ มีอะไรช่วยเหลือเราเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราใช้ใช้ความสามารถแค่เล็กน้อย แค่ใช้ตัวเราเอง connection ของเราเองเนี่ยไปชวนเพื่อนไปคุยกับเพื่อน เพื่อเหมือนกับเราสื่อสารสิ่งที่ดีให้กับเพื่อนๆให้กับ ให้กับคนทั่วไปที่เราที่เรารักที่เราสนิทนะคะเริ่มต้นบีบีจะเริ่มจากเป็นชวนเพื่อนที่เรารู้จักก่อน พอบีไปคุยกับเพื่อนเนี่ยแล้วก็แต่ละคนเนี่ยบีก็ให้เข้ามาเรียนด้วยให้เข้ามาดูระบบให้เข้า วี ไอ พี class บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เหมือนกับตอบรับตอบรับตอบรับเหมือนโดมิโนเลยค่ะ พอเดือนแรกเราก็รู้สึกเฮ้ยเราแบบ มีเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจเป็น dealer ก็ประมาณห้าคนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้ตำแหน่ง Gold Dealer มาแล้วก็โอ้ยแบบว่าเออมันง่ายจริงๆเหมือนที่เราคิดว่าแบบ มันง่ายที่สุดแล้วอะตั้งแต่เราทำมา <laughs> คือเวลาที่คุยในห้องทีไรเราก็จะพูดคำนี้ตลอด ซึ่งบางคนเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยน้องๆเนี่ยที่ไม่เคยทำธุรกิจอะหรือว่าบางคนเขาอาจจะทำพนักงานประจำอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะคิดว่าตรงนี้มันยาก แต่บียืนยันเลยนะคะว่าในฐานะที่เราทำธุรกิจมาหลายอย่างแล้วเนี่ย ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุดเท่าที่บีเคยเจอมานะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง support หมดแล้วเราอยู่ในช่วงจังหวะที่ ธุรกิจออนไลน์มันเป็นธุรกิจที่ โลกต้องการสังคมตอนนี้ต้องการธุรกิจแบบนี้ โลกต้องการสังคมตอนนี้ต้องการธุรกิจแบบนี้ มันเหมือนเรามาถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาค่ะ พอมาเดือนที่สองบีก็ ก็ทำอีกก็ทำต่อเนื่องไปอีกคือประชุมแม่แพททุกเช้าแล้วก็เวลาแต่ละวันเนี่ยมีมีมี training อะไรมีประชุมอะไรบีก็พยายามเข้าให้สม่ำเสมอแล้วก็คือ plug in กับระบบทุกอย่างเลยค่ะเท่าที่เขาจะ support เราได้แล้วเท่าที่เวลาที่เราจะเข้าได้ก็เรียกว่าทำแบบเต็มที่แล้วก็กระตือรือร้นสุดๆคือเกิดมาไม่เคยกระตือรือร้นเท่านี้เลยค่ะที่ผ่านมาทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีลูกน้องช่วยตลอดจะมีคนนั้นคนนี้คอยดูแลงานให้เราตลอดไม่ค่อยได้ทำเองแล้วก็อาศัยแบบใช้ลูกน้องอะค่ะใช้ความสามารถของคนอื่นแล้วก็เราก็แค่เป็นผู้บริหารคิดอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำแต่พอเรามาทำตรงนี้มันเหมือนกับวิเราเปลี่ยนไปทุกมิติของของตัวเองเลยคือใช้ทั้งความสามารถของตัวเองแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้แบบ กับชีวิต ที่แบบ คือมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ได้ไร้คุณค่าเหมือนกับว่าเราเราเราอยู่แล้วทุกวันนี้เรามีคุณค่ากับกับตัวเองแล้วก็กับทีมที่ตามเรามาตอนนี้ทีมบีก็ทั้งหมดก็สามสิบกว่าคนภายในระยะเวลาแค่สี่สิบกว่าวันบีก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็คนที่ตามเรามาเนี่ยเราก็ มีมีมีไลน์กลุ่มของเราเองทุกวันเราก็ทำงานแล้วเราก็จัด training กันทุกสัปดาห์เกือบแบบแค่ว่าวันเว้นวันนะคะเราก็จะมี training ให้กันช่วยเหลือกันแล้วบีก็จะบอกทุกๆคนว่า บีเนี่ยจะไม่ทิ้งทุกคนจะไม่ทิ้งใครเลยแม้แต่คนเดียวขอให้ทุกคนเนี่ยจับมือกันไปและอย่าปล่อยมือบีทุกวันนี้บีก็ยังเป็นคนแบบโทรตามทุกคนเข้าเรียนอาจารย์สวยมาแล้วนะแม่บ๊อบมาแล้วแม่แพตตี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแบบอยากให้ทุกคนน่ะคิดเหมือนเราแล้วก็ plug in กับระบบเพราะเราเชื่อมั่นค่ะว่าที่เนี่ยสำเร็จง่ายมากแค่ตามทำตามคนสำเร็จไม่ต้องคิดเองแต่บางเรื่องถ้าเราแบบสามารถทำได้ที่มันแตกต่างอย่างเช่นการหาคน on ground อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถทำได้เนี่ยเราทำไปเลยเราไม่ต้องรอ คือเราไม่ต้องแบบรอทางใดทางหนึ่งเราทำทางไหนได้เราทำเลยเราถนัดอะไรเราทำเลย บีก็คิดว่าตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่แบบช่วยให้ทุกคนน่ะไปได้เร็วแล้วก็แบบไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสบีมา
ว้าว
ค่ะ
สุดยอดมากปรบมือนะให้กับดาวรุ่งอีกหนึ่งท่านนะนะเขาเรียกว่าว่าที่
ขอบคุณ
Platinum Dealer แล้วนะคะเรียกว่าเข้ามาไม่นานก็คว้าเงินแสนเลยมีเชื่อไหมว่ามีเป็นร้อยๆเคสเลยนะสำหรับคนที่เข้ามาไม่นานนะคะเออ นะคะสำหรับคนที่เข้ามาไม่นานนะจริงๆมีเคส